ศาลาสิบสาม สองร่าง เพื่อนๆเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังมากน้อยแค่ไหน ส่วนผมเชื่อว่า เครื่องรางแต่ละชิ้น สามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจกับเราได้ก็จริง แต่หากวันหนึ่ง เราดันไปบูชาในทางอวิชชามนต์ดำ โดยที่ไม่ได้ศึกษาสิ่งนั้นอย่างรอบคอบถี่ถ้วน ก็อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนของผมในเรื่องนี้ก็ได้นะครับ ผมชื่อตี มีเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งพบเจอมากับตัวเองโดยตรง แต่ขอออกตัวก่อนนะว่าผมเป็นเกย์ เพื่อทุกคนจะนึกภาพตามได้ถูก เวลาผมเล่าถึงเหตุการณ์ต่อจากนี้ ผมมีเพื่อนสาวที่ซี้กันมากอยู่สองคนคือ เหมียวกับดา เราสามคนเรียนกันคนละคณะ เราอยู่หอนอกมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหอรวมชายหญิง ผมพักอยู่ห้องข้างเหมียวและดา ซึ่งเพื่อนทั้งสองคนเป็นสายมู แต่ผมไม่ใช่ ด้วยความที่ใกล้จะจบปีสี่ ทั้งคู่จึงเริ่มมองหาของขลังด้านเมตตามาบูชา เพื่อที่การเจรจาสมัครงานอะไรจะได้ง่ายขึ้น แล้วเกิดไปถูกใจเครื่องรางที่เป็นตะกรุด ลักษณะคู่แฝดจากเพจหนึ่ง เพจนี้มีให้บูชาทั้งสายขาวและสายดำมาจากฝั่งเขมร วันที่นัดรับตะกรุด เพื่อนก็ขอให้ผมไปด้วย ส่วนพี่ผู้หญิงเจ้าของเพจ ได้ส่ง location นัดรับทิ้งไว้ในไลน์ สถานที่นี้อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมากนัก ผมเมียวและดา รีบออกจากหอ เพราะนัดกันว่าจะไปเดินเที่ยวห้างกันต่อด้วย เราขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันไปตามโล ที่เจ้าของเพจทิ้งไว้ในไลน์ ระหว่างทางก็คุยกันว่า อีกไม่กี่วันเมียวจะมีสอบ present งาน ส่วนดาต้องกลับบ้านต่างอำเภอ ทำให้เหมียว ขอร้องให้ผมไปส่งในวันสอบ ซึ่งผมก็รับปาก พอขี่รถมาเรื่อยๆก็มาจุดใต้ตำต่อว่า โลที่พี่คนนั้นส่งมา คือร้านอาหารอีสานเจ้าดัง พี่อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้ว แต่พี่คนนั้น ขอให้เราเดินเข้ามาในซอยฝั่งตรงข้ามร้าน ที่เป็นทางแคบๆพอเดินไปถึง ก็พบว่าตรงนั้นมันเปลี่ยวมาก ดีนะที่มาตอนกลางวัน ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ ทำไมต้องมานัดตรงนี้ด้วย ผมจึงออกความเห็นว่า ให้เขาเป็นฝ่ายเดินมาหาเรา คนละครึ่งทางดีกว่า พอพิมพ์ไปในไลน์ พี่คนนั้นก็อ่านแล้วไม่ตอบ ดาจึงมองไปข้างหน้า ก็เห็นว่าถ้าเดินไปอีกหน่อย ก็คือทางเข้าวัดวัดหนึ่งแล้ว ที่เรายืนคือประตูหลังวัด เมื่อมองตรงไป ก็เห็นผู้หญิงสามคนยืนอยู่บนเมรุ ทั้งสาม ช่วยกันกวักมือเรียกให้เราเดินขึ้นมา เมื่อลองสังเกตอีกฝั่ง จะมีหลวงพี่รูปหนึ่งกวาดลานวัดอยู่ เราสามคนจึงเดินขึ้นไป เราขนลุกเลยครับ เพราะนี่เมรุเผาศพนะ ผมคิดในใจ นัดที่ดีๆกว่านี้ไม่ได้หรือไง เมื่อเดินขึ้นไปบนนั้น พวกเรากลับพบว่า แท้จริงตรงนี้มีพี่ผู้หญิงเพียงคนเดียว ที่อยู่บนนี้ อ้าว แล้วอีกสองคนเดินไปไหนแล้วล่ะ เราต่างก็ไม่ได้เอะใจอะไร คาดหวังแค่ของขลังตรงหน้า จากนั้นเหมียวกับดา ก็ถามถึงสรรพคุณตะกรุด ส่วนผมเอ่ยถามอย่างสงสัยเหมือนกัน ทำไมพี่ถึงนัดพวกเราตรงนี้ล่ะครับ เห็นส่งโรเป็นร้านอาหารอีสาน อีกฝ่ายตอบมาว่า ไม่ได้นัดส่งของตรงนี้หรอก นัดหน้าร้านอาหารอีสานนั่นแหละ แต่พวกเรามาก่อนเวลานัดสิบห้านาที ซึ่งเป็นช่วงที่นำของใช้ส่งมาให้กับพระพี่ชาย ซึ่งเพิ่งบวชนาคไฟได้สองวัน เนื่องจากแม่ของพี่เขาเสีย พูดพลางชี้ไปยังหลวงพี่ที่เดินกวาดลานวัดอยู่ตรงนั้น จากนั้นต่างคนต่างก็แยกย้ายกัน และแล้วก็มาถึงวันที่เมียมีสอบพรีเซนต์งาน ซึ่งดากลับบ้านที่ต่างอำเภอไปแล้ว ผมเองก็ไม่ลืมที่จะรับปากเมียไว้ พอช่วงตีสอง ผมได้ยินเสียงคนอาบน้ำ ด้วยความที่ห้องเราติดกัน ผมก็ยังแปลกใจว่า จะให้ไปส่งตอนตีห้าครึ่ง ทำไมลุกขึ้นมาอาบน้ำเร็วจัง ระหว่างนั้นผมก็งีบหลับต่อไป ตื่นมาอีกที เพราะเมียวมาเคาะเรียกก่อนเวลา ผมก็งัวเงีย รีบเดินตามลงไปโดยใช้บันไดหนีไฟ ระหว่างนั้นเมียบอกให้ผมขับช้าๆ พอส่งเสร็จ เมียก็กอดขอบคุณผม ผมก็บอกให้สอบผ่าน ส่วนผมจะกลับไปงีบต่อ และเมื่อกลับมาถึงหอ ผมกลับพบว่าไลน์ของเมียวเด้งมา เพราะมือถือผมมันเชื่อมไว้กับ Wi-Fi ที่หอพอดี ข้อความจากเมียวพิมพ์มาต่อว่ายกใหญ่ ผมงงมาก รีบโทรหาเมียวทันที แกพิมพ์อะไรมา ฉันไม่เข้าใจ ก็ฉันเพิ่งไปส่งแกไง โวยวายอะไร ถ้าไม่อยากมาส่ง รับปากทำไม บอกตรงๆสิ นี่เล่นปล่อยให้รอ ให้เดินไปโบกวินปากซอยเกือบมาสอบสายเนี่ย ตอนนั้นผมอึ้งไปครู่ คิดว่าเหมียว คงแกล้งอำแหละ จึงเล่นตามน้ำไป ก็ได้ ผิดก็ได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่หลัง ตั้งใจสอบเถอะแก แล้วเหมียวก็ตัดสายทิ้ง ผมที่นั่งรออยู่บนมอเตอร์ไซค์ กำลังคิดวิธีอำเพื่อนกลับ แต่จู่ๆสายตาของผม ก็เหลือบไปเห็นดาชะโงกหน้าลงมา ตรงทางบันไดหนีไฟ ซึ่งตัวบันไดนี้ จะยื่นออกมานอกอาคารนะครับ ผมเลยชี้หน้าดาแบบตกใจ แล้วถามดาว่า กลับมาตอนไหน ทำไมไม่บอกกัน แต่ดากลับเอาหัวหลบเข้าไป ยืนแอบอยู่ตรงมุมเดิม ผมเห็นตั้งปลายเท้า และแขนเสื้อของเพื่อนที่แอบอยู่ ยายดา แกรู้อะไรไหม เมียมันโทรมาอำฉันว่าอะไร ดาไม่ตอบ ผมจึงลงรถเพื่อไปไกลๆแต่ดากลับเดินหนีไปโดยไม่รอฟัง ใจผมรู้สึกว่า วันนี้ดาเดินเร็วผิดปกติครับ กระทั่งขึ้นมาถึงชั้นสี่ ผมผลักประตูกระจกออก แต่เห็นว่าดา ไม่ได้เปิดไฟทางเดินทิ้งไว้เพื่อผม เพื่อนต้องแท็กทีมอำผมแน่ ถึงได้พยายามหนีผม แถมยังแอบมองตอนผมจอดรถ ใจตอนนั้นคือไม่สนแล้ว ผมง่วงมาก ไม่คุยก็ไม่คุย อยากอำมาก เดี๋ยวผมจะแกล้งเวียงกลับให้ดู แต่เมื่อสังเกตว่าห้องของดาถูกล็อกด้วยแม่กุญแจ ผมก็หันมองซ้ายขวา เล่นใหญ่แล้วเพื่อน ไม่รู้ว่าตอนนั้นนึกพิเรนทร์อะไร ผมจึงไปเคาะเรียกชื่อดา เชื่อไหมว่า มีคนในห้องเคาะตอบมาหนึ่งที ผมเลยเคาะไปอีกแบบเดิม คราวนี้ไม่มีเสียงเคาะตอบเลยครับ ได้ยินเสียงของดากับเหมียว พูดออกมาพร้อมๆกันว่า แน่จริงก็เปิดเข้ามาสิ อยู่ในนี้ทั้งสองร่างนั่นแหละ ตอนนั้นผมสตันเลยครับ เพราะได้ยินเป็นเสียงของดากับเหมียวจริงๆแต่ทำไมถึงเข้าไปอยู่ในห้องได้ ทั้งที่แม่กุญแจมันล็อกอยู่ แล้วอะไรคือสองร่าง อารมณ์ของผมคือแบบว่าไม่ใช่แล้ว คิดออกอย่างเดียวคือโดนผีหลอก ผมรีบไขประตูห้องตัวเอง เข้าไปคลุกตัวอยู่ในห้อง และด้วยความที่ห้องเรามันอยู่ข้างกัน ทำให้ได้ยินเป็นเสียงเหมือนมีคน เอาอะไรมากรีดผนังฝั่งที่ติดกัน เสียงดังแกรกกรัก ลากขึ้นลงแบบยาวๆเหมือนลักษณะคนเอาเล็บมาขูด ทำเอาคนหัวลุกเลยครับ ได้แต่ภาวนาอย่าเจออะไรไม่มากกว่านี้เลย แต่เมื่อมันยังคงดังอยู่อย่างนั้น ผมตัดสินใจโทรไปถามหาดา เพื่อถามว่าอยู่ไหนในตอนนี้ นี่แกอยู่ไหน แกแกล้งฉันพอหรือยัง โอ้โหตี้ โวยวายอะไรแต่เช้านี่เนี่ย หลังจากต่อว่าดาไปจุด ดาดูตกใจมาก ตกใจยิ่งกว่าผมอีก ดารีบเปิดวิดีโอคอลให้ผมดู ว่าตอนนี้นอนอยู่ที่บ้านต่างอำเภอจริงๆดูจากผนังที่เป็นบ้านไม้แล้ว ผมมั่นใจว่าดาไม่โกหก เพราะหอที่เราเช่า มันเป็นหอที่สร้างจากปูน นาทีนั้นผมเริ่มได้ยินเสียงเคาะดังออกมาจากผนังห้อง ตามโดยเสียงหัวเราะต่อกระเซ็ก ผมถามดาว่าได้ยินหรือเปล่า ดาบอกว่าได้ยิน แต่ฟังไม่ถนัด ดาบอกให้ผมโทรหาลุงโชคเจ้าของหอ เพราะถ้าเป็นคนร้ายแฝงตัวเข้ามาขโมยของในห้อง จะได้จับได้คาหนังคาเขา ผมเลยรีบโทรหาลุงโชค ประมาณเกือบห้านาที ลุงโชคก็ขึ้นมาพร้อมกับลุงชัยและน้องชายของแก แต่พอไขเข้าไปในห้อง ทั้งสามกลับไม่พบใคร เมื่อเดินไปดูตรงระเบียงก็ยิ่งเป็นไปได้ยาก จากชั้นสี่ซึ่งสูงขนาดนี้ โจรคงไม่ลงทุนโรยตัว เพื่อมาค้นหาของมีค่าในหอพักนักศึกษา ลุงโชครีบหันมาถามผมว่า ได้ยินจริงหรอ ผมสารภาพตามตรงว่าผมรู้แหละ ในห้องไม่น่าจะใช่โจร แต่ด้วยความกลัว บวกกับความอยากรู้ และลุงเจ้าของหอก็สามารถคลายปมได้ เพราะแกมีกุญแจสำรอง หลังจากลุงโชคและลุงชัยกลับลงไปแล้ว แกบอกกับผมว่า อย่ากระโตกกระตากบอกเรื่องนี้กับใคร ผมเลยถามหาความปลอดภัย เพราะเพื่อนผมเป็นผู้หญิงด้วย ลุงไม่สนใจ ผมจึงบอกว่าจะแจ้งกับตำรวจให้มาตรวจ ลุงก็ไม่ยอม สุดท้ายผมบอกงั้นขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ลุงจึงยอมเปิดให้ แลกกับการไม่แจ้งความ เมื่อรีดูก็ปรากฏว่า ตั้งแต่บันไดหนีไฟ ชั้นล่างจนถึงชั้นบน ผมเดินตามอะไรมาก็ไม่รู้ครับ มันคล้ายกับร่างเงาดำ ที่ดูไม่เป็นรูปเป็นร่าง เราทั้งสามนี่แทบช็อก ทำให้มั่นใจว่า คนที่ซ้อนรถผมไปเมื่อตีห้า ไม่ใช่เหมียวจริงๆลุงก็ไม่รู้นะ แต่หอนี้ไม่เคยมีใครเจออะไรแบบนี้นะ เพื่อนเองไปทำอะไรกันมา หรือไปเอาอะไรมา เองกลับไปถามกันดูเอาเอง ตอนนั้นผมคิดได้อย่างเดียว คือตะกรุดที่เพื่อนผมบูชาอยู่ จากนั้นผมก็ต้องกลับขึ้นไปห้องคนเดียว กลัวนะ แต่พอเข้าไปห้องก็พลอยหลับไป ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็ได้ยินเสียงเหมียวมาทุบประตูเรียก เหมียววิ่งกรูเข้ามา ละลำละลักออกมาว่า ในตอนที่เผลอหลับไป รู้สึกเหมือนมีคนมานอนอยู่ขนาบข้าง ตอนนั้นนอนหงาย ใจคิดว่าดาคงกลับมาแล้ว พอมองไปซ้ายมือก็เห็นเป็นดา นอนหันหน้ามายิ้มให้ แต่นึกเอะใจ และฝั่งขวาเป็นใคร คิดว่าเป็นผมที่มางอ จึงหันไปมองก็เห็นว่าร่างร่างนั้น เป็นตัวเมียวเองที่นอนหันหน้ามามอง นาทีนั้นเมียวกรีดลั่น แล้วรีบวิ่งออกมา จากนั้นเราสองคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหอ ไปขออาศัยนอนที่บ้านเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง ชื่อว่าแต้ม พี่แต้มค่อนข้างคุ้นชินกับเรื่องราวลี้ลับ จากที่ฟังเหตุการณ์ทั้งหมด พี่แต้มสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นการไปรับตะกรุดฝาแฝดนั้นมา รุ่งเช้าอีกวัน จึงรีบติดต่อไปหาพี่ผู้หญิงคนนั้นทันที เธอตอบบ้างไม่ตอบบ้าง จนพวกเราไม่พอใจ พี่แต้มบอกว่าจะพาพวกเราไปหาหลวงพ่อรูปนั้น เพื่อที่จะถามเรื่องราวของตะกรุดชิ้นนี้ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือไม่ ในเมื่อพระเป็นพี่ชายก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดี พี่แต้มขับรถเก๋งพาไปตามพระ ที่ผู้หญิงคนนั้นอ้างว่าเป็นพี่ชาย จนกระทั่งพบว่าท่าน อยู่ตรงไสต้นโพไม่ห่างจากเมรุเผาศพมากนัก หลวงพี่ครับ รบกวนสักประเดี๋ยวครับ ผมถามหลวงพี่ ว่าหลวงพี่รู้จักเจ้าของเพจที่ขายเครื่องรางเขมรหรือไม่ ท่านบอกว่ารู้จักดี เพราะนี่คือน้องสาว พวกเราทุกคนจึงเล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง ท่านเองก็บอกว่าของเขมรแรงอยู่แล้ว โยมจะบูชาควรศึกษาสิ่งนั้นให้ดีก่อน ส่วนหญิงสาวที่เราว่าปรากฏตัวให้เห็น คือสองผีตายโหงที่น้องสาวเลี้ยงไว้ใช้งาน ทั้งสองสามารถจำแรงแปลงกายให้เห็น เป็นบุคคลที่เป็นผู้ครอบครองตะกรุดนั้น จู่ๆเมียก็นึกขึ้นมาได้ว่า มีข้อความที่เป็นหมายเหตุในการบูชา วันนั้นได้รับมาจากเธอคนนั้น เมียพกมันอยู่ในกระเป๋าสตางค์ตลอด แต่ไม่เคยอ่าน เป็นข้อความการบูชาทั่วไป แต่ที่ขนหัวพองสยองเกล้าที่สุด คือเขียนบอกไว้ตรงท้ายสุดว่า มักขินกับขาว คือสองดวงวิญญาณผีตายโหงในตะกรุดแฝดนี้ ต้องบูชาด้วยไก่ดิบให้ทุกคืนวันโกน อย่าได้ละเลยเด็ดขาด ตอนนั้นผมคิดว่าวันนัดรับตะกรุด เราเห็นเป็นผู้หญิงสามคนกวักมือเรียก แต่พอขึ้นไปบนเมรุ กลับเห็นคนอยู่คนเดียว ผมคิดว่าสองคนนั้น คือวิญญาณที่สิงอยู่ในตะกรุดแน่ๆพอเหมียวอ่านข้อความจบ ได้ขอร้องให้พระ ช่วยติดต่อพี่คนนั้นเพราะอยากคืนตะกรุด จะให้ติดต่อทางไหนหรือโยม น้องสาวอาตมาเสียไปแล้ว หลวงพี่บอกว่า ท่านจะสึกตั้งแต่ก่อนหน้า แต่ก็มีอันให้บวชต่อ เพราะน้องสาวเสียชีวิต ในทางวิทยาศาสตร์ อาจจะบอกว่าเป็นโรค เพราะก่อนเสีย เลือดไหลออกทั้งหูตาจมูกปาก แต่ทางบ้านของท่าน เรียกว่าของย้อนกลับเข้าตัว เพราะคืนที่ตาย น้องสาวกรีดร้องทุรนทุราย จากนั้นก็ลุกขึ้นไปทำท่าโก้งโค้ง เดินวนอยู่รอบบ้าน ไม่มีใครจับอยู่ พอเรี่ยวแรงมหาศาล ไม่นานก็ล้มลงชักกระตุกเลือดออก พอได้ฟังพวกเราก็ตะลึงไปเลยครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว บูชาไปแล้วไม่ได้รับคืน ท่านแนะให้พวกเรา ไปปรึกษากับผู้รู้ในด้านนี้จริงๆผมเองก็จนปัญญา พอหลายวันต่อมา ดาได้กลับไปที่ห้อง และดาก็เล่าให้ฟังว่า คนแถวบ้านมาถามว่า ดาออกมาเดินอะไรกลางถนนตอนดึก พอเรียกดา ก็หันมามองแต่ไม่ตอบอะไร วันถัดมาคือวันโกน ดาเลยลองเอาไก่สดมาบูชาให้ วางไว้ใต้ถุนบ้าน ปรากฏว่าตอนตีสอง ดาเห็นเป็นร่างที่เหมือนตัวเองทุกอย่าง กำลังนั่งยองๆกินไก่ตัวนั้น จากนั้นก็เงยหน้ามามองดาที่กำลังแอบส่องดู จากนั้นก็พูดเป็นภาษาเขมร ซึ่งดาฟังไม่ออก กลัวจะรีบวิ่งกลับเข้าไปห้องนอน เปิดไฟคุมโปงทั้งคืน พอตื่นมาแม่ก็ถามดาว่า ซากไก่ดิบนี่หมายความว่าอะไร เพราะมันมีคราบเลือดเปอะอยู่ตรงนั้นด้วย ดาเอาแต่อ้ำอึ้ง สุดท้ายก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์มาที่หอ เพราะไม่รู้ว่าจะตอบแม่ยังไง ซึ่งบทสรุปสุดท้าย ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆครับ ทุกวันนี้เมียวกับดา ยังคงพยายามหาวิธีทิ้งตะกรุดนี้ โดยไม่ให้เกิดอันตรายขึ้นกับตัวเอง และยังพบเจอวิญญาณในสภาพร่างของตัวเองอยู่ และถ้าถามว่าตะกรุดนี้ช่วยเสริมเมตตาจริงหรือไม่ เพื่อนก็ยอมรับ ตั้งแต่ได้มา ดีอย่างเดียวคือด้านเสน่ห์เมตตา สมัครงานก็รู้สึกว่าได้ปังมาก แต่เมื่อไรที่สามารถหาทางทิ้งตะกรุดแฝดนี้ได้ ก็จะไม่ลังเลใจเลยแหละครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป